สิบ คำพูดที่เสริมพลังบวกให้กับลูก ทุกคนครับ คนที่เป็นพ่อแม่ทุกคนนั้น พยายามที่จะพูดดีๆกับลูก พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลน่าฟัง แล้วก็พยายามพูดเรื่องดีๆกับลูกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้รับรู้ มันที่เรารับรู้แล้วนั่นก็คือ มันเป็นสัญชาตญาณของคนเป็นพ่อและแม่แน่นอนครับ ดังนั้นลองมาดูว่า สิบ คำพูดดีๆที่ลูกอยากได้ยินจากพ่อแม่นั้นมีอะไรกันบ้าง คำพูดที่หนึ่งก็คือ ลูกเป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ พ่อแม่ทุกคนนั้นควรทำความเข้าใจธรรมชาติของเด็กก่อนว่าเด็กทุกคนนั้นอยากได้รับคำชมเชยและได้ยินคำยืนยันจากพ่อแม่อีกสักครั้งว่า เขาเป็นลูกที่ดีพอหรือไม่ ดังนั้นหากลูกเป็นเด็กดีมีน้ำใจน่ารักกับทุกคน คนเป็นพ่อแม่ก็ควรจะชมเชยลูกบ้างว่าลูกเป็นเด็กดีของพ่อและแม่มาก เพราะการที่เขาได้ยินคำพูดเหล่านี้ มันจะทำให้ลูกเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวอีกด้วย คำพูดที่สองก็คือ พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ มันอาจจะมีบางอย่างที่ลูกทำให้พ่อแม่รู้สึกภูมิใจมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ มีน้ำใจหรือแสดงความสามารถพิเศษให้เห็นอยู่เสมอ พ่อแม่ทุกคนควรลองนึกดูดีๆว่าจุดเด่นของลูกคืออะไร แล้วสิ่งใดที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเขา ก็ใช้ช่วงเวลาดีๆ บอกให้ลูกได้รับรู้บ้างว่า พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกมากน้อยแค่ไหน เพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำนี้ มันจะเปลี่ยนเป็นพลังและกำลังใจให้ลูกได้อย่างมหัศจรรย์เลยทีเดียว คำพูดที่สาม พ่อกับแม่รักลูกมากนะ แน่นอนว่าลูกคือดวงใจของพ่อแม่ แต่การที่ละเลยคำพูดง่ายๆและมีค่าขนาดนี้ มันก็เป็นสิ่งผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่พอสมควร เพราะคนหลายคนไม่มีโอกาสที่จะบอกรักลูกในวินาทีในวินาทีสุดท้ายเลยด้วยซ้ำ ในทางกลับกันไม่ว่าจะเป็นลูกหรือพ่อแม่ รวมไปถึงคนทุกคนก็ควรให้ความสำคัญกับความรัก และคำพูดไปพร้อมๆกัน ก่อนที่พ่อแม่จะไม่มีลูกให้บอกรัก หรือลูกบอกรักในวันที่สายเกินไปทั้งนี้ อย่ามัวแต่แสดงความรักและเชื่อว่าลูกรู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่รักลูกมากแค่ไหน เพราะบางเวลาคำพูดก็สำคัญไม่แพ้การกระทำเช่นกัน ดังนั้นบอกรักลูกบ้าง เขาก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้ว พ่อแม่รักลูกมากแค่ไหน คำพูดที่สี่ พ่อกับแม่เชื่อมั่นในตัวลูกเสมอนะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งโดยเฉพาะเมื่อลูกเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างอาจเข้ามาจนพ่อแม่ตั้งตัวไม่ติด ลูกอาจสูญเสียความมั่นใจในการตัดสินใจหรือลงมือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด หากใครเคยเจอปัญหาลูกอยู่ในช่วงสับสนแบบนี้ ลองถามตัวเองดูว่าเคยสละเวลาบอกลูกบ้างหรือไม่ว่า พ่อกับแม่เชื่อมั่นในตัวลูกมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ่อกับแม่จะก็จะอยู่ข้างลูกเสมอ คำพูดที่ห้า พ่อกับแม่สนับสนุนลูกเสมอนะ พ่อแม่ทุกคนควรตระหนักอยู่เสมอว่า ลูกไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ลูก เพราะฉะนั้น อย่าเอาลูกไปเปรียบเทียบกับตนเองสมัยเด็กๆ บางอย่างที่พ่อแม่ชอบ ลูกอาจไม่ชอบ คือจะมีมุมมองที่ต่างกัน ถ้าไม่เข้าใจกันก็ทำให้มีปัญหากันได้ และถ้าหากเด็กบางคนถูกบังคับมากๆ ก็จะรู้สึกว่าเขาไม่มีความเป็นส่วนตัว ไร้อิสระ ท้อแท้ และไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ขณะที่บางคนโตมาในครอบครัวนักกฎหมาย แต่ต้องการเป็นนักเขียน หรือบางคนมีความต้องการใช้ชีวิตอย่างที่อยาก เป็น ไม่ว่าเขาจะเลือกเป็นอย่างไร หากสิ่งที่เขาตัดสินใจนั้นเป็นสิ่งที่ดี พ่อแม่ก็ควรสนับสนุนพวกเขาเพียงแค่บอกว่าพ่อกับแม่ยังคงเข้าใจ และ สนับสนุนลูกทุกเมื่อ ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีและลูกต้องการ คำพูดที่หก พ่อกับแม่ยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็น เมื่อลูกเริ่มโตขึ้นมากเท่าไหร่ พวกเขายัง พวกเขา ยิ่งต้องการการยอมรับจากพ่อและแม่มากขึ้นเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วลูกมักจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อแม่ยอมรับในตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจในความรักวัยเด็ก หรือการกระทำต่างๆที่ลูกอาจมีพฤติกรรมเบี่ยงเบน แม้พ่อแม่จะคอยดูอยู่ห่างๆ และการที่ลูกรู้ว่าพ่อแม่ยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็น และเลือกแล้วนั้นแสดงให้เห็นว่าพ่อแม่ไม่ได้ละเลยแต่อย่างใด อีกทั้งยังคงรักและเข้าใจอยู่เสมอด้วย เพียงแค่พ่อแม่บอกกับลูกว่า พ่อแม่เข้าใจและยอมรับลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไรก็ตาม คำพูดที่เจ็ด พ่อกับแม่ขอโทษ บางครั้งการขอโทษมันอาจเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่จะพูด แล้วยิ่งคนส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญกับความเป็นพ่อและแม่ค่อนข้างสูง ดังนั้นหากพ่อแม่ทำผิด ก็จะคิดกันแต่เพียงว่าพ่อแม่ไม่ควรที่จะขอโทษลูก ยิ่งคนเป็นพ่อด้วยแล้ว อาจจะยากขึ้นไปอีกที่จะกล่าวคำว่าขอโทษกับลูกอย่างไรดี คำขอโทษจากพ่อแม่นั้น ลูกๆเองก็ควรมีเหตุผลและรู้จักบาปบุญคุณโทษด้วย เพราะลูกไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเสียงหรือออกคำสั่งกับพ่อแม่ไม่ว่าจะประการใดก็ตาม ทั้งนี้การที่พ่อแม่กล่าวคำขอโทษกับลูกเมื่อทำผิดพลาดนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า ลูกจะดูถูกความเป็นพ่อเป็นแม่ ในทางกลับกันการที่พ่อแม่ยอมรับและกล้าขอโทษนั้น มันยังทำให้ทุกคนเรียนรู้ที่จะเคารพตัวเอง เพราะกล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป อีกทั้งยังเคารพความรู้สึกของผู้อื่นอีกด้วย คำพูดที่แปด แม้เลิกกันแต่ลูกไม่ต้องเลือกรัก ข้อนี้จะดีสำหรับครอบครัวที่พ่อแม่มีเหตุที่ต้องเลิกลากันไป ทำให้เด็กตกอยู่ในภาวะสับสน เลือกว่าจะต้องอยู่กับใคร ซึ่งในระหว่างช่วงเวลาที่สับสนนี้กับการเลือกฝั่งของพ่อและแม่แล้ว ลูกบางคนที่ตกอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นอาจจะต้องเลือกด้วยว่าจะรักใคร ซึ่งพ่อแม่ส่วนใหญ่มักจะกีดกันลูกไม่ให้เด็กพบอีกฝ่ายหนึ่ง เช่น หากลูกอยู่กับแม่ แม่ก็มักจะสอนให้รักแม่แต่เกลียดพ่อ หรือหากอยู่กับพ่อก็ต้องรักพ่อและเกลียดแม่เป็นต้น ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ แม้ในที่สุดจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็ไม่ควรบังคับลูกให้รักใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น เพราะยังไงพ่อกับแม่ก็คือบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา คำพูดที่เก้า ลูกคือคนสำคัญของพ่อกับแม่นะ จริงๆแล้วข้อนี้อาจเป็นคำที่สำคัญอันดับแรกๆเสียด้วยซ้ำ ในเมื่อความเป็นจริงแล้ว ลูกคือคนสำคัญและคนพิเศษสำหรับพ่อแม่ แต่จะมีสักกี่ครั้งที่พ่อแม่ได้บอกให้ลูกรู้รับรู้จากปากของพ่อแม่เองบ้าง เชื่อเถอะว่าหากได้พูดให้ลูกรู้ สิ่งที่จะได้กลับมานั้นมันย่อมมีค่ามหาศาลมากกว่าเป็นไหนๆ เพราะนั่นคือสายใยความรักระหว่างพ่อแม่และลูก ทั้งนี้พ่อแม่ทุกคนควรกอดลูกบ้าง โดยเฉพาะเมื่อลูกเริ่มโตขึ้น อย่าให้วัยที่เปลี่ยนไปมาทำให้ระยะห่างพ่อแม่นั้น ทำให้ระยะห่างพ่อแม่ลูกห่างกันจนรู้สึกว่าการกอดนั้นเป็นเรื่องแปลก ดังนั้นการกอดลูกแน่นๆและบอกว่าเขาสำคัญแม่แค่ไหน แม้จะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่มันจะเป็นความทรงจำที่คนเป็นพ่อแม่และลูกจะไม่มีวันลืมได้เลย คำพูดที่สิบ พ่อกับแม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะลูก บางครั้งพ่อแม่อาจจะพูดอะไรบางอย่างที่ลูกฟังแล้วรู้สึกเสียใจกับคำพูดเหล่านั้น ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว พ่อแม่อาจพูดไปโดยที่ไม่ได้คิดว่าลูกจะเสียใจกับสิ่งที่พูดออกไป ดังนั้นหากพ่อแม่ทราบว่าลูกเสียใจกับสิ่งที่ที่ได้พูดออกไป ก็ควรอธิบายให้เขาเข้าใจว่าความหมายว่าอย่างไรกันแน่ อย่าให้ลูกเข้าใจผิดๆ แต่ทางที่ดีก็ควรพูดจาให้ชัดเจนตั้งแต่แรกจะดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจาก p a t t a n a k i t dot net